โอ้ยลูกค้ามายัง ยังขายได้ยัง ไม่เรียกลูกค้าเลยเนี่ย ลูกค้าอยู่ไหน
ลูกค้าสวัสดีค่ะ
ลูกค้ามายังคะ จะได้มีเงินไปซื้อกระเป๋าแล้วฮะลูกค้ามาอุดหนุนหน่อยเร็ว ลูกค้าไปไหนหมด
ทำไมไม่ถ่ายรูปอ่ะ
อัดวิดีโออยู่ อะไร
เหมือนไม่ยังอ่ะไม่อยากเต้นแล้ว
จะไม่มี
ไม่อยากเต้นนะ
เล่นอะไรเต่างอยเหรอ
อยากเต้นอยากขี้
เต่างอย
อยากเต้นอยากเอาเพลงขี้อ่ะ
ขี้อะไร
อยากเอาเพลงขี้ ขี้เอือ เพลงอยากเอาเพลงขี้
ไม่มีตุ๊ซี่เหรอเพลงตุ๊ซี่เหรอ
เอาเพลงขี้
เพลงเจ็บคอร้องไงเจ็บคอ เจ็บคอร้องไง
ไม่อ่ะ
ร้องไงเจ็บคอ
ไม่
เล่นร้องเพลงเจ็บคอให้ฟังแล้วจะให้เล่นโทรศัพท์
ไม่
อ่ะหนึ่งสองสาม
อ่ะ
ร้องเจ็บคอให้ป้าจีฟัง
ไปเต้นที่บ้าน
ที่บ้าน เหิน
Let's kill this love. Yeah, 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 yeah. Ram-pa-pam-pa-pam-pa-pam.